สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่างหน่องก็ได้มาซ่อมรถแบ็คโฮนะคะ Komatsu pc หนึ่งร้อยยี่สิบ ให้กับลูกค้านะคะ เราก็ซ่อมปั๊มไปนะคะ วันนี้เปลี่ยนปั๊มให้ลูกค้าไปนะคะ ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นการ test รถให้ลูกค้านะคะ ว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ รู้สึกว่าจะ test พอแล้วมั้ง แล้วก็ test ไปปรับไปนะคะ ปรับจูนเครื่องไปนะคะ ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ไว้วางใจในงานบริการซ่อมรถแบ็คโฮของช่างหน่องเสมอมาหลายปีนี้นะคะ ค่ะ หากเพื่อนๆนะคะสนใจนะคะ ก็ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ของช่างหน่องได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด เก้า ห้า เก้า หก สาม นะคะ และอีกหนึ่งเบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า หก สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เก้า ห้า ค่ะ เฟซบุ๊กช่างหน่องซ่อมรถแบ็คโฮนะคะ ส่วนเบอร์ไลน์นะคะ หากเพื่อนๆบันทึกเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด
โอเคแล้วเดี๋ยวน้ำมันหมดเยอะ
เจ็ด แปดเก้าห้าเก้า หก สาม ค่ะ ก็ส่งไลน์ส่ง
อืมกลับมาขึ้นขึ้นเนินหนึ่งนี่ขึ้นไม่ไหวอ่ะ
ข้อความที่จะปรึกษากันเข้ามาได้นะคะเพื่อนๆ
มันหมดแรง
โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับโอเคเลยครับ อื
<laughs> โอเคค่ะ
ม ไวกว่าเดิมนะครับ
ค่ะ ไวกว่าเดิมเนาะโอเค
คล่องกว่าเดิมมาก
พอใจไหมคะ
เข้าใจครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ